ขันหมดอาละคุณเลยค่ะ
หน้าบาดเดียววันนี้ฟังต่อเมตุกาเกเขินนอนนอนและสาวเปียวเด้อพี่เอ๋ยเสามันใจสอดเสียวจุงมือสาวเข่าเม็ดน้อยและไม่ย่อยอ่อยปันนาฟานุเชงคันมันเพกเต็มนกตูเจ้ามันโอจุงมือก็ว่าและลูกเพเมินปู นาบานเดียววันอะไรว่าพานุตาเกงอะไรเปงหงเตียวไผ่ซับสายใหญ่สามซอยและสังเกตดูเนื้อราปฏิคุณข้าวเขียวและมุนนินและปังสอขันอยู่ก่อคู่ไก่และสังเกตทิมคงบ้าเดียวตนลงงามคุณปงในขันมนปานุเสงอารมณ์น้องและจับแก้วเงาจันล่างเตอเอาโตสอบพับเพลเอวเตเดินซ้ำและเตออุมากับได้ยังนำและมาผูกปอกเกอบ้าเดือเก่งเกเอากินเลอมาจังสักเกเตและกินเสียงเจ้ามันใจกำเก่งเกจาริยาผาใส่ปีสังมานีกินเตเลเคนี่พักกูกองคำน้องในเบาจูโดยคำโม เมพยาเปตานคิมนักไว้รับนิมานิมาเลยอยู่ฟังปีตานตอนนี้กองคำน้องและมาบานบทเก่าพี่ใครเล่าบทกลางให้เกินเนอพี่นี่ทำอย่างบางไว้พินพังและก็กอกมาบอกคือพี่สามจอยโต๊ะข้างมันไปเตอนี่นามาใครดูโดยยังพามเท่าเก ลูกเกยองมือเก่าและสุยอดเดียวไว้นามาย้ายคนตามตามทำนิยกออกเนบอกเออเปิ้นโลตามฟังเฮาเมืองน้องขึ้นมาใครดูผ่ามตาลึงและเกินมาโลกกว้างใครลาดตั้งเตเก่าและตามเตโหที่เตนิจานิเจ็ดที่ยาและสันโตนับเข่าใครเล่าตั้งเตเก่าเวสุยักไหวจ้าเตนิจานิใครเล่านางอามิตาตาแก้วเตไทยอายุสิบหกปีดูกว่าเนอพอมันชื่อว่าพมานีมีลูกแก้วโตดีกิ่วเกตยามีใจพามมาเข้ารอดแล้วได้มาสืบแสนนาใจ นั่นว่ายามามีคำเลิงผิวใส่เล่เอาผักพันพามเต่าสิบสี่มานาเข้าใจอยู่ว่าพามเต่าผาไทยบาเดียวคำลงลาเลจกใจกินโปซ้ำพามปูเต่าตาจำและพอไหวมาทำบาเดียวทำมาโดยคำพันในอันเก่าใส่เบาได้เงเตและสิ่งหนึ่งเบาได้บาเดียวใครเอาลูกใส่ใจเยอะพินเบในพามปู
เราต้องถึงได้เป็นเขา ไม่ล่ะไม่เดาถ้าหนีไม่เนี่ย ตาย
<laughs> หน้าบ้านเดียววันอะไรว่าพามนั้นพามปูเท่าโคตรโคโนดเขาตอนุภูมิโมยาเลสามหลังโกนี่แอวกุงนอนนมผานางคงและก็ก่อนนางเม สองตาเพเลสามต้องตั้งบางหันทีผมใหญ่เต่ากี่ใบนี่อายุสามเศร้าบาเดียวปุ่มลงเนอไข่ข้าวนี่เชวโบดมีบางลาบาจูได้ได้อยู่เดินพามหักเมงามอยู่เดินข้าคอยเจว่าแก้วเป้งซอยนี่เสียงยอดหน่อยตาพี่เอ๋ยนางอามิตาตานายากายากาภาคขางพี่นอเนอยามีในวันหนึ่งนาเลไปทักน้ำตากวางและเสเปิ้นเลยที่เจว่านางโตดีสะเลไดปินเมนี่พามปูเขาก็ไล่หนูเข้ามาแข่นเอาขอนปาดบบจังบาเดียวนักก้อยโอ้ยข้างให้เร็วเกินก็และปิดปอก
ก็เอาไปถึงลงพบาลเลย ก็บอกไม่ใช่เรียกไปลงพบาลจะหกเหตุทำ
หน้าบ้านเดียววันอะไรว่ายามนางขอมาเห็นข้านาหิวังอดได้เห็นเร็วปิดไว้เร็วขึ้นบาเดียวตามุนหน้านางงามในปิดปอกพามโปเท่าวันเร็วลมมาหอบกับอกโปวานานิตกใจโกอาบงคุณยาวในกับยอมลาพินน้องอย่าไปกว่าอาจพินจริงแสนได้อยู่ว่าเจนนาไว้จกหูเตนและเสเตนลุงตอดเบานอผู้ว่าน้องและไปจกงูมอและเสและงูงอดคบมือและอีหลาปีเอ๋ยและอีนางปีเอ๋ยผู้ว่านานี่ไปอันจกงูคือเชอันปูลงเท่ากิมยาวก็เละลุงกี หน้าบาดเดียววันอะไรว่าใจพามเท่ารีบเป่าและมากอดกับอกหัวตกใจโกเล่บงคุณยาวนี่กับยอมเดินเตนี่เมินหนาลาพินน้องอย่าไปกว่าทางใดพี่ก้อยอันเป็นอันต่างกินดีเลปัดอีนางจุงมือยามนั้นนามิตาตาลาลูกเลืออันเล็มอันบานางอามิตาตาลาลูกเลืออย่าไปพักเมื่อในยามนั้นนางงามแก้วผิวใสเลอขันตอบเจว่าเท่าหัวภูมิลงมึงนี่เอ่ยอันว่าภูมิอันว่าสุบโกงไหวเหมือนให้เหล่าเออ อย่ามีในวันหนึ่งกูเลยไปทักน้ำตากวางและเสเปิ้นเลยทีผู้พี่ซื้อพี่พงมึงอย่าร้อนนับขันนั่งมีพยาเมเซนตาลาตาอยู่สางป่าไม่ในป่าดุงดีตามีลูกสองชีและไผ่คำโคโกไหลก่อยเอามาพินังขาจานใจไหวสารตินหน้ามือ ยำนานาพามก็มาอังคึกคึกคือคือและอืออาหาในปากบึนและโซเบลเขียวจากใจนี่คงอีสานงานเจว่านางงามแก้วผิวใสปีนี้เอ๋ย หน้าบ้านเดียววันอะไรว่าแกมาปอเปยนะใครได้มาเตและโตมีคำมายำนานานางก็มาเห็นดาดีเลยว่าคือกว่าโตพามเต่าปูสัพพสังงักเห็นเล็บลอยและบ่จุดอันใดเทมาเย็บบันทุงปูลงใหญ่เลิกกินเขา มาโกกเต่าใส่น้ำอันและจองแวนกับวีอันมาต่างกินดีเลจินกวางคำนี่นอนไต อย่ามีจินไก่แย่งนี่เสียบุตรยำพุนมาเดือใส่ถุงเปมายานก็เละลาดน้อง หน้าบาดเดียววันอะไรว่าเจมาบทเมตผานังคงแรงอพิกับเกยเลกาเจมาสุบะกุเปเบเลภาวะเลเทมเตมงเลใบมันยามีป่าเทนบางเล็กเสาเบาพายตานี่คงควายเจ้าลุงเดินนี่คืออยากหนีภาคหน้าเมน้อยน้ำตาหลังลินลินนะก็ปะก็ปะตาชินาไหวเมเปงนี่สามอบเจว่าแก้วดอกไม้อย่าไปพักเมื่อไหนพี่กอยอาหารกุนซับใส่เลมาพบพี่นางเมน้อยยำนานามีตาตาแก้วเป้งจอยและโดดสามดามันเจว่ามึงเนี่ยไปขาเข่านุ่งไผ่ไม่ใหญ่แกนเบาไดมาเตนีอย่าพอไหวขึ้นมายามนั้นพามก็มาย้ายขาเต่านุ่งเลินในลำพินกังกล่าวเขาสู่ทุ่งไผ่เมื่อหนึ่งชายใจลอยกองใหญ่นี่ก้อยไผ่นักก้อยลบไหลยืดเปิ้นโนตามข้าวมันไปนักก้อยไหลก็ใครคนตานตามพามเข้าป่าจุดจาใบเต้นนี่สองนอหน้าพี่น้องก้อยพินกูชินปองมือหนึ่งกองคำน้องพญาใบนี่ก้อยสืบต่อลือปือเปิ้นโนสุดฟังเฮาเมืองอย่าไปเกิงใจสังอีกองเมน้อยนั่งอยู่ก่อสามจอยก้อยพินกูเยิ่มไปเบอร์หนึ่งนักก้อยเบเล่ไขสอนโตนับเข่า ใครเล่าตั้งเตเก้าและสุยอดเดียวไว้นางห้องปัญญาภายและเตขันเตมันยำหน่อยโมใสสอยป้อยย่อย